สวัสดีค่ะ NancyHobby ค่ะ มาเมืองผักพี่น้อง เนี่ยจ้ะเก็บเอาบัดนี้ บ่อึด หลายคักจ้ะ หลายคัก เนี่ยจ้ะพออีกหมู่หนึ่งเนาะ นั่นก็สิเก็บเอาแต่ยอดที่แบบว่า อวบๆเนาะจ้ะ กำลังอ่อนๆงามๆ เนี่ย
Din
ดูเนี่ย เอายอดงามๆเนาะจ้ะ เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ย กำลังงามนะจ๊ะ เนี่ย ผักเสี่ยนเดนมาร์ก นี่จ้ะ เก็บเอาเลือกเอาแต่ต้นอวบๆต้นใดบ่อวบก็บ่ต้องเอา จ้ะ นั่นก็สิหาเอาแต่ต้นอวบๆเนาะต้นใดบ่อวบก็บ่เอามันละมันหลายอยู่ไหม นี่นะจ๊ะกำลังอ่อนๆ เนี่ยต้นนี้ก็งามอยู่ พอละมั้งนี่ นะจ๊ะ ต้นงามๆเนี่ย
อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ
เนี่ย
ไหน
นะจ๊ะ เก็บเอา ต้นอวบ เก็บดีๆเด้อแม่กันน่ะ
นี่คือเส้นเดียวผมเด้อ
นี่จ้ะ นี่ อวบงามๆเอาไปคั่นส้มให้ผู้ลังคนกินเนาะค่ะ สำหรับตัวแน่นนี่ก็บ่เป็นไดดอก เอาเฮ้ย นี่เนาะค่ะหลังจากที่แน่นไปเก็บมา ว่านนี่แน่นเอาไว้ในถุงให้มันสลดจักหน่อยเนาะจ้ะมันแน่นก็สิมาคั่นส้มเนาะจ้ะ เปิดน้ำเย็นผ่านก่อนเลยเนาะจ้ะ คั่นส้มผักเสียนบ่ ผักเสียน นี่ก็โรยเกลือเลยจ้ะ สองมือขยำค่ะ เห็นเศษใบไม้ก็เก็บออกเนาะจ้ะเพราะว่า มันจะได้ล้างอีกอยู่นะ เนี่ยจ้ะขยำไปจังซี่ละขยำไปจน กะว่าให้มันซ้ำเนาะจ้ะ นี่จ้ะคั้นส้มผักแน่นสิคั้นใส่อ่างเนาะมันจังค่อยง่าย เวลา ปล่อยน้ำออกจังสินะเวลาล้างผัก เนี่ยน้ำผักมันก็สิไหลออกนะจ๊ะ เนี่ยคั้นไปจังซี่ละจ้ะ คั้นให้ผักซ้ำเนาะจ้ะ แต่ว่าซ้ำดีแล้วเฮาก็บัดนี้เฮาก็จะมาล้างเนาะจ้ะ นี่เนาะน้ำข้าวม่าที่แน่นเฮ็ดไว้ นั่นก็จะเปิดน้ำใส่แล้วก็คั้นเอาน้ำผักออก ให้มันเซาเขียวกับหม่องเลยเนาะจ้ะ ถ้าว่าคั้นออกมันหมดยางเนาะจ้ะพอมันเซาเป็นยางแล้วก็ ปั้นน้ำออก เนี่ยจ้ะน้ำเซาเป็นยางแล้วเนาะ มันก็สิเอาเลยได้อบัดนี้ เนี่ยจ้ะน้ำก็ใสแล้ว ใสแล้วเซาเป็นยางแล้ว นั่นก็สิมาปั้นเอา น้ำออกจากผักเนาะจ้ะ คั้นออกมันสิได้เนาะ ชิมก่อนนะจ๊ะว่ามัน เค็มบ่ กรองไว้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวแน่นสิเอาไปคั้นกับเกลืออีกเทื่อนึงเพราะว่า ล้างออกหมดแล้ววังนึงน่ะมันก็จางเนาะ นั่นก็สิคั้นจังซี่แหละจ้ะคั้นส้มผัก ใบกระเทียมปลาแน่นก็คั้นแบบนี้แหละ นี่นะจ๊ะ พอปั้นน้ำออกหมดแล้วแน่นก็จะเกลือมาห้อยอีกรอบนึง เกลือเม็ดใหญ่คือเก่าละจ้ะ คลุกให้เข้าเกลือ โอ้คิดว่าบ่พอเกลือเนาะค่ะบ่พอเกลือดอกนี่ เอาเกลือเม็ดน้อยมาผสม นี่ค่ะ คลุก เข้ากับ เกลือเนาะ เนี่ย ถึงมันจะเป็นเม็ดอยู่จังสิก็ปล่อยมันอยู่ในน้ำนั่นแหละเนาะจ้ะเพราะว่ากลัวสิส้มก็พอดีเกลือละลายเนาะเนี่ย แน่นปั่นแล้วแล้วแม่นบ่มันก็บ่มีน้ำแล้วแน่นก็เอาใส่นี่เลยเนาะค่ะ ใส่ในน้ำเข้ามานะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ได้ส่ำนี้ละ กดมันลงไปให้ มันน้ำท่วมนะจ๊ะแล้วก็ปิดฝาอัดทิ้งไว้เลยบัดนี้ แต่น้ำมันซิมน้ำก็ได้เด้อจ้ะได้อยากรู้รสชาติอยากเพิ่มเกลืออยากอีหยังกะ อันถ้าบ่มั่นใจความนั่นนัวเนาะ ก็แตะเอาอัน แตะไอ้ซิมน้ำมันน่ะจ้ะ แน่นว่ามันโอเคแล้ว นั่นก็สิปิดฝาไว้เลยเนาะค่ะ ตั้งไว้หม้องมันอับๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ถามมาเมืองอีก3 มื้อเนาะจ้ะ เนี่ยส้มผัก ส้มผักเสี่ยนเดนมาร์ก เนี่ยแหละค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะรออีก3 มื้อได้กิน